ดีทายินดียะอินดู สาธุพระแม่คงคา พระแม่จงโปรด พระแม่จงโปรด ลูกขอสัญญาว่าจะไม่หาทำให้แม่คงคาต้องจมน้ำ
นี่ไอ้หน้ามืดหมายพระแม่คงคาพัดพ่อผมจบ พระแม่
พี่นึกจะมาก็มาตกใจ
พระแม่คงคาก็น้ำอยู่
ตกใจอ่ะ
เอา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 
เอ็งลืมระเบียบไปแล้ว
องค์หญิงพร้อมนะพระเจ้าค่ะ
พร้อมแล้วจ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้โหห่วงหัวเรือน่าดูตัวนั้น
เนี่ยต้องเอาเอาเนื้อหมูเนื้ออะไรเงี้ยแขวนไว้งี้มันจะได้วิ่ง
ทำไมอ่ะ
มันจะได้วิ่งไปกินหมูกินเนื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เรือไม่ใช่เสือหลวงพ่อปาน
เขาหมายถึงหมาเปล่าพี่
เฮ้ยวันนี้กูเป็นอะไรวะแย่จังวะ
เอาเอาไปทุกคนเริ่มแข่งได้
เอา มองเรือหรือยัง เออ มองเรือดิพี่
โอ้
เฮ้ย
โห
เอาแล้วครับ
ดูด้วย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 
ระวังตัวด้วยนะลูก
โอ้โหเป็นไง
เอายังพี่
ไป
ไปเลย
เอาไปแล้ว
เลย
ไปดิรอด้วย
ผมไปก่อนละ รอด้วย
เรือพระที่นั่งออกตัวได้
โอ้โหมันจะหนักมันจะหนักหัวเรือนะ
ระวังด้วยนะ
โอ้โหกระเพื่อมเลยกระเพื่อมเลย
เรือเหรอ
พุงกระเพื่อมเลย
นึกว่าน้
ขนาดหลวงไม่ได้พายเลย
เออมัน
เฮ้ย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 ไอ้ขวดไปดูที่นะเอายังไงแล้ว
ยังไม่ไปอีก
ผมว่าผมจะเลิกแข่งแล้วครับ
ทำไมจะเลิกแข่ง
จะขอกลับบ้านก่อนนะครับ
ทำไมเล่า
ก็อีนี่เขาจ้องเรือผมนะครับ
เขาอยากแข่งด้วย
ก็พาลงหน่อยสิท่าน
ไม่เอาไม่พาลงหรอก
ทำไม
หนักนม เดี๋ยวพากูจมไปด้วย
บ่นจังเลยเลิกให้เขาทำคนเดียวทำงานบ้านงานการช่างบ่นจริงๆมึงเคยช่วยเขาทำงานบ้านไหมก็ไม่เคย
ผัดกันครับ
เออเอาไปแล้วทำไมไม่ออกไม่ไปอ่ะแต่หัวเรือเขาอยู่ไงให้ไปยังไงพี่ไปได้แล้วไปเอ้าออกเรือไปทำไมอ่ะอ้าวพี่ว่าไงอ่ะออกเรือ
เราไปกันแล้ว
ผมก็ออกมาจากเรือแล้วเนี่ย
ผมให้พายเรือแข่งไม่ใช่มึงออกมานั่งนอกเรือไอ้นักสติโง่จริงๆเชียว
กลัวเลอะไม่นั่งซะด้วยยืนซะด้วยวันนี้
แล้วแรง
มึงนี่ลิเกสะอาดจริงๆเลยนะ
และทิ้งแรงด้วยเดี๋ยวพังอีกอ้าวไปได้เริ่มแข่งได้เรือไททานิก
ไปแล้วครับ
จีตามตูดไอเรือแว้นมาติด
โอ้โห
เรือไททานิกจีตามตูดไอเรือแว้นมาติดเฮ้ย
เฮ้ย
ไปแล้วจะถึงแล้วโอ้ยถึงตูดแล้วครับมัน งตูดแล้วหัวเรือถึงตูด หัวเรือถึงตูดแล้ว ยังกันไม่ให้แซงยังกันไม่ให้แซงตัดมาที่ด้านหน้าเรือให้คนดูได้เห็นด้านหน้าเรือว่าเป็นยังไง
โอ้โห
โอ้แข่งก็ไม่ได้ติดจี้ตูดก็ไม่ได้ติดจี้ตูดก็ไม่ได้ติดไอเด็กแว้นเห็นเรือไททานิกกำลังจะแซงไอเด็กแว้นปาดหน้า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 
เฮ้ยสูสี สูสี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ปาด
เอาขอผมปาดมั่งนะครับ
ปาดนะครับอยากจะปาดมั่ง
ครับ
เราหมั่นไส้มันแล้วเนี่ยไอเรือไททานิกเก็บความแค้นเอาไว้ในใจแต่ว่าไอเรือแว้นก็ยังไม่หยุดความพยายามปาดหน้าไอเรือแว้นปาดหน้าปาดหน้าเรือไททานิกไม่พอใจตัดสินใจปาดเหงื่อ
โหด้วยนะ
เหนื่อยสิเหนื่อยเหนื่อย
ไอเรือไททานิก ปาด เหงื่อ ไอเรือแว้นปาดหน้าเรือแว้นปาดหน้าเรือไททานิกทนไม่ไหวปาดเหงื่อ ไปแล้วครับ
ผมว่าไปเถอะครับ
ไปแล้วไปแล้วตอนนี้กำลังคู่ขี้สูสี
แซงแล้วแซงแล้ว
โอ้โห
ไม่คู่กำลังโอ้โหแซงแล้วครับเรือไททานิก
แซงแล้วเพคะ
โอ้โหผู้ใหญ่กำนันไปริ้วเลย
พี่เชียร์ลำนี้แล้วกัน
เริ่มไอเรือแว้นเห็นท่าไม่ดีกูจะทำยังไงดี
โอ้
เครื่องของเราแรงครับตัดสินใจเปิดในตัดเปิดในตัด
วันนี้มึงตายได้หรือช้าจัง
ไป
โอ้โหเป็นไง
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
อะไรทำเข้าไม่ได้
ไม่รู้สึกอะไรเรือไททานิกมันลำใหญ่เรือไททานิกมันลำใหญ่
โอ้ เหมือนเครื่องจะมีปัญหา
ไปแล้ว
โอ้โห